แปถุงขยะก่อนนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ เจ็ดนาฬิกากับอีกสี่สิบเจ็ด
อืม
นะครับ
อืม
ไปดูแปลงดอกอะไรนะ ลืมชื่อ
อันไหนโดนน้ำเยอะๆก็จะโรยลงไปเลยนะคะในดอกกุหลาบ เอฟ ซี โอ้ยายเห็นดอกกุหลาบสีส้มเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อือหือนี่นะคะ สีบานเย็นนะคะ อืม
ดอกอันนี้มันเกิดด้วยนี่ไหม ดอกไม้มันเกิด
ดูจะลากสายยางไปก่อนนะคะ เอากระเป๋าไปให้พ่อเปาก่อนนะ มันอยู่ติดถนน เอาไปบ้านกันนะแม่ กลับกรุงเทพก่อน
มันบ่มีหยังดอกกระเป๋าก็ได้
กลับกรุงเทพกันเด้อพ่อ ไปกรุงเทพกันเด้อ เออมาสิ <laughs> เอากระเป๋าใหญ่เนาะ กระเป๋างามเนาะ
แล้วรถข่อยก็ซ่อมมาแล้วได้
ซ่อมแล้วล่ะ
อือดู
เออ ขี่ อู้ แต่ขี่แล้วเสือพาไป
ขี่แล้วสบายบือ
<laughs>
หนูกัดสายมัน
ลาเขาทำให้ฟรีบอก
ไม่ฟรีแล้วก็ตืมเงินมันแหละ
ตึมกี่บาท
หกร้อยคุณแหละ
โอ้สร้างมันให้แต่ได้ขี่แม่เอ้ย
บ้านกับยายหมอนหกพันแล้ว
กระช่างมันก็ซื้อมากะ เยอะ
แต่ขอให้ได้ขี่เนาะ
เออ ซื้อมันก็เยอะ
นี่นะคะ คุณแม่ก็ได้รถขี่แล้ว เอฟ ซี เอามาไว้ขี่ที่นี่ เมื่อเช้านี้แม่ขี่จากบ้านเช่าได้มา
แล้วแม่เก่งจังเลย ของยายหากุญแจไม่เจอเอาของเสือมานะนี่
นี่นะคะรถ
สีเหลืองนะคะ
เลี้ยวเหนียวซับมาแล้ว เอฟ ซี
เพราะว่าของยายอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่ในรถเสือ
สามารถขี่เลาะล่องได้เลย
ลืมเอาออกเมื่อเมื่อคืน ยายก็เลยนี่ไงรถเสือพาไปเลยให้แม่ออฟไปซ่อมเอา
แม่ก็ชอบเอาของเสือนี่แหละอันนี้สูงหลาย
นี่ไง นี่ มันยังสวยอยู่เลยเนาะแม่เนาะ
ใหม่นะ
ไปซื้อมันก็ซื้อไม่ได้ ถ้าแม่ไม่เอายายก็จะเอาไปซ่อมเอาดิ
แพงแพงอืม
มันก็สวยอยู่เนาะ
สวยมากเลยไปเอาแมสของญี่ปุ่นมีคิ้วไปแล้วบอกยายหมอน
อยู่ตรงไหนแม่
ตรงนั้นนะ
ยายไม่ได้เบิ่งเด้อ แม่วางไว้บอก
อืมมาแข่งยาสมอนแล้ว
ห้อยไว้
อันไหนแม่
เสาอากาศ
โอ้
โอ้
ว้าวพี่สาวอากาศ
ดูพ่อดูพ่อขากล้อง FC
โอ้เอฟ ซี นุ่น สวยมากเลย พระพระอาทิตย์ขึ้นมากับองค์ปู่นะคะ
โอ้ยขากล้องมืออาชีพเนาะ
โอ้ ยมืออาชีพตัวนี้ ปาด
จะเห็นอย่างแล้ว
ฮะ
เห็นพี่ชัยขับรถอยู่
เออ นั่นแหละ
พ่อแม่แอดไซขากล้องพ่อนะ
ซื้อเท่าไหร่พ่อซื้อให้ด้วย พ่อสองอย่างเด้อของขวัญวันเกิด
เอาสามเม็ดเลยแอดไซบอกว่า
พ่อ
เมษา
โอ้ย
พอแล้วจำนี้กะ
อันสิไม่ยาวปานนี้
ก็ฮอดไม่เมนบักม่วงละเนาะ
แม่
อ๋อมันไม่อีหยังมันคือไม่ยาวกระดอกกระเดียแฮะ
ระวังยากแล้วแบบนี้
ว่าแต่ขาบ่ได้ทาย
สูงกว่าคนพุ่นน่ะ โอ้ย
เอาอันนี้เด้ออันหนึงละกะ
ซิ่งสิบ่
เออมัน
เอาขับแบ่งเด้อ
บังของเขา อันนี้ยืนอยู่ข้างหลังเลยบัดนี้
ของใคร เออผู้ใดอยากอยู่ก็อยู่ไปข้างหน้านั่นแม่นบ่
เจ้าบางหลายบ่บัดนี้เอายาวกว่าเขาเลย
ฮะ เอายากกว่าเขาเลย
พากันยุ่งแท่งหักลงสีเล่นบ่
โอ้โห ได้เปรียบคนอื่นมากเลย
ตอนนี้มัน
โอ้โห ซูมไปโลดเนาะ
ต้องเอายากกว่าเขาไปยื่นไป
โอ
เอ้้ยสุดยอด
พ่อนิ่มนะครับได้ของเล่นใหม่ เอฟ ซีเอ้ย
ได้ของเล่นใหม่แล้ว
มาจากธาตุพนม
ขากล้องสองเมตรกว่านะครับเนี่ย
เท่าไหร่อ่ะพ่อ เท่าไหร่
โอ้โห
บ่แพงหรอก
อ๋อ
ปาดมันขึ้นยาวคักแท้
นี่ขนาดเอาลงนะครับเนี่ยยังยาวเลยอ่ะ
สุดละเจ็ดแปดร้อยนี่ละ
เจ็ดแปดร้อยพุ่นบอก
ก็
ออกมาจากธาตุพนม
โอ้ สมบัติธาตุพนม
ไปไปเลาะหาเห็นแล้วก็
สวัสดีครับเอาเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
จ้า โอ้งามเด้อพ่อเด้อ
งามบ่
งามอีหลี
นักแน่นผมได้นี่อาจับ
ปาด ปาด
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ทั้งยาวทั้งใหญ่พี่น้องเอ้ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เมตร
สมมติว่าหาเน็ตไม่เจอก็ยกขึ้นไปสูงๆพุ่
จักบาทนี่จักบาทนี่
อ๋อได้
น
ไม่พอ
ค่ะคุณอะไรนะคุณเอ่อ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ ว่า
เจ็ดร้อยเก้าสิบแต่ว่าข้างล่าง
ชีวิตที่ดี
ขากตีออก
มัน
เอ่อรำแก้บนค่ะ
มาอีก ขยายขาได้อีก
ตีได้อยู่
ได้อีก
ได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่ปักหมุดให้นะคะเบิ่ง
ได้ ได้ทุกอย่างเลยสุเทพเอ้ย
ไปเลาะหาอยู่ธาตุพนม
ถ้าใครสนใจ
สุเทพ